ปล่อยออกมาแล้วกับตัวอย่างที่ สอง ของ Thor Love and Thunder โดยคราวนี้เราจะได้เห็นบรรดาตัวละครในเรื่องหลาย ๆ ตัวแบบเต็ม ๆ ที่ในตัวอย่างก่อนไม่ได้เปิดเผยออกมา รวมไปถึงปริศนาใหม่ ๆ ที่อาจจะเผยข้อมูลสำคัญมาให้กับผู้ชม ฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในตัวอย่างที่ สอง นี้จะมีจุดสังเกตและ Easter egg อะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาจากภาพยนตร์และซีรีส์ในจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่องหากใครที่ยังดูไม่ครบและยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ดาวที่คอกำลังเล่าเรื่องราวตำนานของ Thor ให้กับเด็กๆบนดาวฟัง ก็น่าจะเป็นดาวดวงเดียวกันกับที่ Thor ใช้นั่งสมาธิหน้าต้นไม้ในตัวอย่างก่อน สังเกตได้จากต้นไม้บนยอดเขาเล็กๆที่ตั้งอยู่ในฉากซึ่งเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนดาว ก็น่าจะเป็นเผ่าอินเตอร์ไดส์หรือไม่ก็เป็นเผ่าเซนทูเรียน ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับยอนดูทำให้มีโอกาสเป็นไปได้ว่านี่จะเป็นดาวเซนจูรี่สี่ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของเขา และหากโยงไปถึงฉากที่ Thor และเหล่ากาเดียน จะต้องเข้าไปสู้กับศัตรูปริศนาบนดาว ก็คาดการณ์ได้ว่า Thor และทีม รวมไปถึงคอกนั้น อาจจะเดินทางมาถึงดาวดวงนี้ได้สักพักแล้ว เพื่อทำภารกิจบางอย่าง คอกจึงมีเวลาพอที่จะเข้าไปนั่งคุยกับเด็กๆบนดาว ก่อนที่ทีมจะเข้าไปทำสงครามกับศัตรู ซึ่งเรื่องราวใน part ของบนดาวดวงนี้ ก็น่าจะจบลงด้วยการแยกย้ายกันไปของ Thor และทีมการเดียนนั่นเอง อีกหนึ่งข้อสังเกตของดาวดวงนี้ก็คือ มีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นดาวอินดิกา The Planet ซึ่งเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่นั้นก็มีผิวสีฟ้าเหมือนกัน แถมใน comic ประชากรบนดาว ยังเคยพยายามที่จะอ้อนวอนขอความช่วยเหลือจาก Thor อีกด้วย นี่จึงอาจจะเป็นสาเหตุที่ Gorr The God Butcher อาจจะพุ่งเป้ามาไล่ล่า Thor ที่เปรียบเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนบนดาวดวงนี้ ชื่อ Space Viking ที่คอกเอ่ยออกมาเพื่อใช้เรียก Thor นั้น คือนิยายวิทยาศาสตร์ที่แต่งโดยนักเขียนชาวอเมริกัน H. Beam Piper ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตในธีมสงครามอวกาศ ที่ตัวละครเอกจะเป็นเผ่าพันธุ์ไวกิ้ง โดยเขาต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และก็แน่นอนว่ามันก็เป็นการอ้างอิงไปถึง Thor ที่เป็นเทพนอร์สตามความเชื่อของชาวไวกิ้ง แถมยังออกผจญภัยในอวกาศแบบนิยายอีกด้วย ซึ่งหากลองไปดูผลงานของศิลปินที่มีชื่อว่าโคเคโอริเวราเราก็จะได้เห็นงานอาร์ตที่ดูคล้ายๆกับลุคของ Thor ในตัวอย่างมากๆ เสื้อที่ Thor ใส่ข้างในก็จะเป็นรูปของ The World Tree ที่เป็นแผนผังของอาณาจักรทั้งเก้าแบบที่เขาเคยวาดให้เจนดูใน Thor ภาคแรก คอกได้เอ่ยออกมาว่า Thor นั้นได้ช่วยโลกเอาไว้มา ห้าร้อย กว่าครั้งแล้ว ซึ่งถ้าหากอิงจากอายุของ Thor ใน MCU ที่มีจำนวนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีนั้น จำนวนแค่นี้ก็ถือว่าน้อยมากๆ และหากเป็นแบบนั้นแล้ว ก็อาจจะหมายความว่าก่อนที่ Thor จะเดินทางมายังโลกในภาพยนตร์เดี่ยวของเขาในภาคแรก Thor ก็คงที่จะเคยเดินทางมาที่โลกก่อนนานแล้วเพื่อทำสงคราม ความเจริญของแอสการ์ดที่ปรากฏออกมาอีกอย่างก็คือพวกเขามีสนามกอล์ฟเป็นของตัวเอง ซึ่งก็น่าจะเอาไว้รับรองบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมและพักผ่อน บนเรือไวกิ้งของ Thor ก็ยังมีป้าย Cocktails and Dreams ซึ่งเป็นภาพยนตร์ในยุค แปดสิบ ของนักแสดงอย่างทอมครูซปรากฏออกมาอีกด้วย โดยมันก็อาจจะเป็นการล้อเลียนไปถึงแนวคิดของแฟนๆ ที่อยากจะเห็นนักแสดงคนนี้มารับบทเป็นไอรอนแมนใน multiverse อื่นมากๆ มีความชัดเจนขึ้นมาอีกนิดว่าสุดท้ายแล้ว Thor และคอกจะแยกทางจากแก๊งการเดียนแล้วมาที่ดาวสคา ซึ่งเป็นที่ที่ทั้งสองได้เจอกันครั้งแรก ช่วงเวลาการลดน้ำหนักส่วนใหญ่ของ Thor น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาออกเดินทางมากับทีมการเดียนแน่นอน เพราะในตัวอย่างเราจะได้เห็น Thor ใช้พลังกายลากยานมิลาโนด้วยโซ่ ซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาใกล้จะกลับมาผอมแล้วนั่นเอง ฉากการลดน้ำหนักก่อนๆจึงน่าจะเกิดขึ้นในตอนที่ทีมการเดียนไปแวะทำภารกิจหลายๆภารกิจบนดาวดวงต่างๆ ชุดของ Thor ในตอนลากยานมิลาโนนั้นก็ยิ่งเหมือนกับลุคของ Axl Rose นักร้องนำวง Guns N' Roses มากกว่าเดิมเข้าไปใหญ่ที่มักจะแต่งตัวแบบนี้ในยุค แปดสิบ จำนวนเวลา แปด ปี เจ็ด เดือน หก วันที่ Thor พูดในตัวอย่างก็คือช่วงเวลาที่เขาไม่ได้เจอกับ Jane Foster มา ซึ่งถ้าหากนับช่วงเวลาตั้งแต่ Thor The Dark World ที่ set up ช่วงเวลาเป็นช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม โดยนั่นก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายในไทม์ไลน์หลักที่เราจะได้เห็น Thor อยู่กับเจน และหากไม่นับตอนที่ Thor เห็นเจนจากภารกิจย้อนเวลาใน Endgame แล้วข้ามมานับช่วงเวลาใน Thor Love and Thunder ที่น่าจะเป็นช่วงเวลาในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น ว่าหลังจากใน Thor The Dark World และในช่วงเวลาก่อน Thor Ragnarok Thor อาจจะได้พบเจนอยู่บ้างในเหตุการณ์ที่ไม่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ ตามที่เราเคยได้ข้อมูลมาจากในภาค Ragnarok ที่ตัวของ Thor เองก็โดนแซวถึงเรื่องที่เพิ่งเลิกกับเจนมา โดยบางทีการที่เจนเข้าใจว่าพวกเขาไม่ได้เจอกันแค่ สามถึงสี่ ปีนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลา ห้า ปี เจนก็ได้ถูกดีดนิ้วให้หายไปเหมือนกัน จังหวะที่เจนดึงค้อนมาจาก Thor ก็ยังคล้ายกับจังหวะที่กัปตันอเมริกาทำใน Endgame อีกด้วย ประเด็นเรื่องการเป็นมะเร็งของเจนนั้นยังไม่ถูกเอ่ยหรือเผยปริศนาออกมาในตัวอย่างแม้แต่นิดเดียว ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าทางมาเวลอาจจะเปลี่ยนจุดกำเนิดการได้รับพลังของเธอมา หรือไม่ก็อาจจะเก็บประเด็นนี้ไปเล่าในภาพยนตร์ทีเดียว เนื่องจากในตัวอย่างเจนดูเป็นคนที่เหมือนจะเป็น Thor มาได้สักพักแล้ว แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นเธอออกไปทำภารกิจอะไรก็ตาม สัตว์ประหลาดที่บุกมายังนิวแอสการ์ดน่าจะได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็น Black Berserker ที่ Gorr ส่งมาเพื่อกะจะถล่มอาณาจักรใหม่ของ Thor ให้สิ้นซาก Gorr The God Butcher ที่รับบทโดยคริสเตนเบลก็ได้เผยโฉมปรากฏตัวออกมาจนได้ ซึ่งนอกจากตัวของเขาที่มีสีดำ เนื่องจากได้รับพลังมาจาก symbiote ที่เขาใช้ผ่านอาวุธ All Black The Necrosword เกาะกินอยู่ตามตัวแล้ว ยานอวกาศของเขาก็มีส่วนประกอบคล้ายๆกับ symbiote เอามากๆ ซึ่งมันเป็นพลังที่ Gorr ไปแย่งชิงมาจากเทพอย่างนาวที่เป็นผู้สร้างมันทั้งนี้มันก็น่าจะเป็นการอธิบายถึงการมีอยู่ของ symbiote ที่อาจจะเป็นต้นตอของการกำเนิดเวนอมใน MCU อยู่แล้ว และก็อยู่ที่ว่าคราวนี้มันจะเข้าไปเชื่อมโยงกับ symbiote ที่เอ็ดดี้บร็อกเอามาทิ้งไว้ในเม็กซิโกมากแค่ไหนในอนาคต All Black The Necro Sword ที่กอใช้ยังไม่ถือว่าเป็น Necro Sword อาวุธหลักที่กอใช้ใน comic เพราะพลังที่แท้จริงของดาบจะมีรูปแบบในอีกลักษณะหนึ่งมากกว่า ดาวที่โตต้องเข้าไปประทะกับกอในศึกที่น่าจะเป็นศึกใหญ่ครั้งสำคัญในเรื่องนั้น อาจจะเป็น All Black The Necroverse ซึ่งเป็นพลังขั้นสูงสุดของอาวุธ ที่จะทำให้ผู้ใช้อย่างกอ เปลี่ยนตัวเองไปเป็นกึ่งจักรวาล จากที่เราจะได้เห็นไปว่าบรรยากาศรอบๆของสถานที่นั้น จะมีสีขาวดำปรากฏออกมาซะเป็นส่วนใหญ่ เสมือนเหยื่อได้หลุดเข้าไปในโลกของกอแล้ว และในหัว comic King Thor ที่แม้ว่ากอจะพ่ายแพ้ให้กับตอไปแล้ว แต่พลังอำนาจนี้ก็ยังสามารถกัดกินจักรวาลได้เรื่อยๆ จนตอต้องยอมเสียสละอำนาจ เพื่อออกไปกำจัดมันให้สิ้นซาก พลังที่กอใช้ดาบ All Black the Necro Sword ปักลงไปบนพื้นดาว อาจจะเป็นไปได้อีกทางว่านั่นก็คือพลังของ God Bomb ระเบิดขนาดใหญ่ที่จะสามารถทำลายเทพเจ้าทุกองค์ในจักรวาลได้ ในระดับที่สามารถฆ่าล้างเทพที่เคยคงอยู่ หรือมีชีวิตในช่วงเวลาต่างๆ ได้แบบง่ายๆ ทั้งนี้การใช้พลังแบบนี้ก็คล้ายกับตอนที่ Celestial อย่าง Eson the Searcher ใช้พลังของ Power Stone ทำลายดวงดาวที่เคยไปเยือนมาก่อน ด้วยการเอาคทาจิ้มลงไปที่พื้นดาวทีเดียว ก็สามารถทำลายสรรพสิ่งทั้งหมดได้แล้ว พลังสายฟ้าที่ยิงออกไปราวกับปืน shotgun ที่เจนใช้ผ่านค้อนโยเนียกับทหารในโอลิมปัส ก็จะเป็นพลังที่เราไม่เคยเห็นตอใช้มันมาก่อน และก็น่าจะเป็นการใช้ส่วนที่แตกของค้อน เพื่อแยกออกไปโจมตีศัตรูอีกด้วย นั่นจึงหมายความว่านี่อาจจะเป็นท่าใหม่ที่เจน คิดขึ้นมาจากไอเดียของตัวเอง แถมพลังท่านี้ยังมีประสิทธิภาพมากๆอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย รูปปั้นส่วนหัวของ Living Tribunal ก็จะปรากฏออกมาในฉากที่เจนกำลังโชว์การใช้พลังเรียกสายฟ้า หลังจากที่โผล่มาแบบแวบๆใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness และ Loki ทั้งนี้มันก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ว่าในอนาคต ตุลาการสามหน้าคนนี้ ยังไงก็น่าจะมีโอกาสปรากฏตัวออกมามีบทบาทแบบเต็มๆก็เป็นได้ นอกจาก Living Tribunal แล้ว รูปปั้นข้างหลังของเจน ก็ล้วนมีแต่บรรดา Cosmic Being ชื่อดังในจักรวาลมาเวลแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเดธเทพีแห่งความตาย ที่ใบหน้าของเธอนั้นเป็นหัวกะโหลก The Watcher ที่เคยปรากฏตัวออกมาแล้วใน What If ส่วนอีกสองหัวที่เหลือก็จะเป็น Eon และ Infinity Cosmic Being ที่เป็นน้องสาวของ Eternity และดูเหมือนว่าจะเป็นตัวละครที่มีความเป็นนามธรรมมากกว่า เพราะเธอนั้นอยู่ในทุกที่ในเวลาเดียวกัน และเสมือนกับเป็นการรักษาสมดุลของจักรวาลนั่นเอง วอลคิรีได้ใช้สายฟ้าของเทพซุสมาใช้สู้กับกอใน All Black The Necroverse ซึ่งหากเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้ว มันก็มีความเป็นไปได้แค่ไม่กี่ทางเลยนั่นก็คือซุสอาจจะตายจนอาวุธของเขามาตกอยู่ที่วอลคิรีหรือไม่เขาก็อาจจะยอมให้วอลคิรีเอามันมาใช้ แต่ความเป็นไปได้นั้นก็น่าจะหนักไปทางการตายของซุสมากกว่า เนื่องจากตัวละครกอขึ้นชื่อเรื่องการฆ่าเทพเจ้า และนอกจากซุสแล้ว เขาก็อาจจะฆ่าเทพมาแล้วนับไม่ถ้วน เรือของ Thor จะมีชื่อว่าแอกิซึ่งเป็นเรือที่มีตัวตนของทะเลตามความเชื่อของเทพนอร์ส ชุดเกราะน้ำเงินแดงเหลืองของ Thor จะถูกอ้างอิงมาจากชุดเกราะ Rune King Thor ใน comic สถานที่ที่ซุสใช้ประชุมกับเหล่าทวยเทพจะมีชื่อว่า Council of Godheads แถมในภาพนิ่ง เราจะยังได้เห็นเทพที่อาจจะเป็นเทพีบัสจากวากันดา และไม่แน่ว่าบางทีก็อาจจะมีเทพีอียิปต์จากมูนไนท์ออกมาปรากฏตัวด้วย ชุดสีน้ำเงินที่ Thor สวมใส่ตอนสู้กับทหารในโอลิมปัส ก็เป็นชุดที่พวกเทพกรีกโรมันสวมใส่กันเป็นปกติอยู่แล้ว ซุสที่รับบทโดยรัสเซลโครว์ก็น่าจะคง character มาจากตำนานจริงๆแน่นอน เนื่องจากเทพองค์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ และมักจะมีหญิงสาวหรือไม่ก็เทพที่เป็นผู้หญิงล้อมรอบอยู่ตลอด ซึ่งในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นว่ารอบๆของตัวเขาก็จะยังมีสาวๆล้อมอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย ความเป็นไปได้ว่าซุสอาจจะจำ Thor ไม่ได้ หรืออาจจะไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็น Thor ที่เขาเคยรู้จักหรือเปล่า เขาจึงลองที่จะเสกให้ชุดของ Thor หายไปจนไม่เหลืออะไร เพื่อพิสูจน์ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่พวกตัวปลอมที่แอบแฝงตัวมา ทั้งนี้การที่ซุสคิดแบบนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าข่าวของ Gorr ที่ออกตระเวนฆ่าล้างบางเทพเจ้า ได้แพร่กระจายไปทั่วจักรวาลแล้วซุสจึงอาจจะยังคงระแวง เลยต้องการการพิสูจน์ที่มั่นใจได้นั่นเอง ก้นของ Thor ก็ยังเป็น Easter egg ไปยัง Thor แร็กนาร็อกที่เขาเคยเห็นก้นของฮักปรากฏออกมาแบบเต็มๆตาอีกด้วย รวมไปถึงมุกก้นแห่งอเมริกาของกัปตันใน Endgame ทั้งนี้ก็ต้องไปดูในภาพยนตร์กันอีกที ว่ามาเวลจะยอมให้เราเห็นก้นของคริสแฮมเวิร์ธจะจะไหม หรือว่าจะมีกางเกงซ้อนอยู่ ไม่ก็อาจจะเซ็นเซอร์ค้างไว้แบบในตัวอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็มีความเป็นไปได้อีกอย่างตามสไตล์มาเวลนั้นก็คือฉากนี้ แค่ใส่เอาไว้ในตัวอย่างขำๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นฉากนี้ในภาพยนตร์เลยด้วยซ้ำ รอยสักที่หลังของ Thor ก็ยังมีรูปหมวกเขาของโลกิปรากฏออกมาอีกด้วย ซึ่งเขาก็น่าจะสักเอาไว้เพื่อระลึกถึงน้องชายผู้จากไปนั่นเอง ดูเหมือนว่าทีมของ Thor ที่ประกอบไปด้วย เจน วอลคิรี และคอกจะเข้ามาในโอลิมปัส โดยไม่ได้แจ้งซุสล่วงหน้าว่าพวกเขาจะมา เนื่องจากทุกคนนั้นต่างสวม hood สีต่างๆ เพื่อปกปิดตัวตนเอาไว้ อีกทั้งพวกเขายังไม่ยอมเปิดเผยตัวที่จะลงไปช่วย Thor อีกด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะตัวอย่างที่ สอง ของ Thor Love and Thunder ซึ่งในที่สุดเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของวายร้ายอย่าง Gorr The God Butcher และเทพสายฟ้าในตำนานกรีกอย่างซุสสักที แถมการปรากฏตัวของเจนในหลาย ๆ ฉากก็ทำให้เราได้เห็นว่าเธอจะมาเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์แน่นอน โดยกำหนดการตอนนี้ภาพยนตร์นั้นก็จะเข้าฉายในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ยังไงแฟนๆ Marvel ก็รอติดตามข่าวกันเอาไว้ให้ดีๆเลย และถ้ามีตัวอย่างใหม่ หรือทฤษฎีที่น่าสนใจปรากฏออกมาอีก เราก็จะนำมาวิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ดูอีกแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตและ Easter egg ในตัวอย่างไหนนอกเหนือจากที่พวกเรายกมา ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ